สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สิบสามนาฬิกายี่สิบห้า นาทีนะครับ มีกระแสข่าวคิมจองอึน คิมจองอึน ผู้นำเกาหลีเหนือได้เสียชีวิตลงนะครับ แล้วตอนนี้กำลังเป็น แฮชแท็ก อันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ด้วยครับ รวมถึงใน Google Trend นะฮะ ผมจะพาทุกท่านไปที่ Google Trend ก่อนนะครับ นี่ฮะ ถ้าดูจาก Google Trend Google Trend ก็คือ คำค้นหาบน Google ที่เยอะมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นของเกาหลีเหนือนะครับ นี่ฮะ มีคำค้นหานี่ครับ ดูครับ ดูนะครับ ก็ลือสะพัดคิมจองอึนตาย หรือเป็นหนอน หรือนอนเป็นผักหลังผ่าตัดหัวใจนะครับอันนี้ละไทยรัฐสี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เปิดไปหน่อยแล้วกันนะฮะ ในส่วนของกรุงเทพธุรกิจคิมจองอึนยังไม่ตายแต่ยังเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศนะฮะ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่แล้ว จีนส่งทีมแพทย์เช็คอาการโคม่าคิมจองอึนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ บี บี ซี ไทยนะครับ หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว เผยภาพขบวนที่อาจเป็นรถของผู้นำเกาหลีเหนือต่อที่เมืองตากอากาศนะครับ อย่างไรแล้วก็คำค้นหามีถึง สองหมื่น นะครับ สองหมื่น อ่ะ มาดูอันนี้ฮะ คิมจองอึน เผยภาพขบวนรถไฟอาจเป็นที่อาจเป็นของผู้นำเกาหลีเหนือจอดที่เมืองตากอากาศครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาเล่นเจาะกันอย่างนี้เลยเหรอ นี่ฮะ โอ้โห เล่นแบบดาวเทียมนี้เลยนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ได้รู้ว่านี่คือความเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ดูไทยรัฐหน่อย ไทยรัฐ ลำลือสะพัดคิมจองอึนตายหรือนอนเป็นผักหลังผ่าตัดหัวใจฮะ คิมจองอึนหายหน้าไปจากสื่อเกาหลีหลายสัปดาห์ขณะที่สื่อหลายสำนักว่าผู้นำสูงสุดสมหนักป่วยหนักและอาจเสียชีวิตในสภาพผัก หรือหลังจากได้รับการผ่าตัดหัวใจครับ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับ เกิดข่าวลือหนาหูว่าคิมเสียชีวิตแล้วโดย New York Post สำนักข่าว New York Post ครับ รายงานอ้างคอมเมนต์ของรองผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ เอช เอส เอส ที วี ฮ่องกง ที่โพสต์ผ่านเครือข่ายออนไลน์นะครับ เหวยโป๋ของจีนว่าผู้นำเกาหลีเหนือเสียชีวิต โอเคครับ เรากลับไปที่ตัว Twitter ดีกว่านะครับ ที่ตัว Twitter อ่ะนี่ฮะ Twitter ก็จะเห็นว่าคิมจองอึนขึ้นอันดับหนึ่ง ตอนนี้นะครับถ้าเห็น อันที่สองก็จะเป็นนัทนิสานี่ก็เป็นเหมือนกับดาราวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งก็มีความเกี่ยวเกี่ยวพันกับแกงเขียวหวาน สองร้อยห้าสิบ อ่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับอันนี้ก็ เรียกว่ากำลังสนุกสนานบนบน Twitter เลยแต่ว่ามาดูคิมจองอึนกันก่อนนะครับ คิมจองอึน คิมจองอึนนี่สองชั่วโมงที่แล้วนะครับถ้าดูจากตรงนี้ สองชั่วโมงที่แล้ว สองชั่วโมงที่แล้ว ก็บอกว่า แฮชแท็ก คิมจองอึนเป็นแท็ก ที่ผู้นำเกาหลีเหนือ คิมที่เกาหลีเหนือคิมจองอึนถึงอสัญกรรมอย่างไรก็ตามยังไม่มีแหล่งข่าวว่า คิม ถึงอสัญกรรมแล้วหรือไม่นะครับอันนี้เป็นยอดนิยมนะครับ สองชั่วโมงที่แล้ว อย่างไรก็ตามสิ่งน่าจับตาคือคิมจองอึนถึงแก่อสัญกรรมไปแล้ว เค ซี ที วี ก็คือ Korean Central ที วี ที่แห่งชาติของเกาหลีเหนือหาก ผู้ประกาศสวมชุดดำนั่นคือสัญลักษณ์ว่าคิมถึงแก่อสัญกรรมแล้วนะครับ หนึ่งชั่วโมงที่แล้วครับ หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว บอกว่า ดาวเทียมสหรัฐจับภาพรถไฟที่อาจเป็นของผู้นำคิมจอดที่สถานีวอนซานซึ่งเป็น สถานีเฉพาะคนตระกูลคิม สื่อญี่ปุ่นชูเกนไดบอกว่าตอนนี้คิมเป็นเจ้าชายนิทรา นอนเป็น นอนเป็นผักนะฮะแล้วก็ หนังสือพิมพ์รองโดเกาหลีเหนือตีพิมพ์จดหมายผู้นำคิมขอบคุณคนงานก่อสร้าง สี่สิบเจ็ดนาทีที่แล้วครับ สี่สิบเจ็ดนาทีที่แล้วบอกว่า ยุคคิมจองอึนคือเปิดมากอย่างในภาพไม่เคยมีมาก่อนในรุ่นพ่อปู่เขาอะ คิมจองอึนอยากให้เปิดประเทศมากกว่าปิดด้วยซ้ำแต่มันมีนักการเมืองเซตเก่าคอยกังขาอยู่คิมเป็นเหมือนหุ่นเชิด ถ้าเขาตายจริงน้องสาวคงขึ้น แทนก็คงหนักอยู่เพราะน้อง เขาฝักใฝ่การอาหารมากกว่าเขา อันนี้ก็ เป็นภาพที่ถ่ายกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ถ่ายกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะครับ สองชั่วโมงที่แล้ว บอกว่าเคสผู้นำนึกถึง เรื่องนี้จะต้องอยู่ตลอดไปพูดถึงทีมแพทย์นะฮะ <laughs> ซีรีส์เกาหลีเหนือกำลังดังครับแล้วก็ ส่องเมื่อส่องแท็กแท็กคิมจองอึนเสนอให้หมอพักจาก ด็อกเตอร์ สเตรนเจอร์ไปผ่าตัดหัวใจขาวความหวัง ของประเทศคือทำให้สายผู้กอง กับยุนเซรีได้อยู่ด้วยกันจาก Crash Landing on You นี่ก็เป็น Netflix อันดับสิบของประเทศไทยนะฮะ Crash Landing on You พวกที่บอกรวมชาติพักซะก่อนไปดูสารคดีเยอะไม่ใช่วันพรุ่งนี้ตายรวมชาตินะ อันนี้ คุณชัยสารคนนี้เป็นใครรู้สึก คุณชัยสาร คุณชัยสาร เคยเป็น เขาเรียกอะไร คนฝึกงานฝึกงานที่ ไทย พี บี เอส นะครับหน้าทีวีช่องเกาหลีเหนือกำลังออก ออกอากาศละครเกี่ยวกับทหารสงครามนะครับ หนึ่งชั่วโมงที่แล้วครับเหมือนกันฮะ คิมจองอึนหายหน้าไปจากสื่อเกาหลีเหนือหลายหลายสัปดาห์ขณะที่สื่อหลายสำนักอ้างคิมป่วยหนักและอาจเสียชีวิต หรือในหรืออยู่ในสภาพ พัก น่าจะเป็นสภาพพักนะ พักหลังจากผ่าตัดหัวใจนะฮะ ห้าชั่วโมงที่แล้วครับห้าชั่วโมงที่แล้ว บอกว่า เช้านี้คิมจองอึนแรงมากถ้าตายจริงขอให้เกาหลีเหนือเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนี่เคยดูสารคดีแอบถ่ายเห็นสภาพสงสารมากกับ อ่านหนังสือผู้ลี้ภัยไม่ไหวอารมณ์นรกบนดินแท้ๆ ห้าสิบเก้านาทีนะครับบอกว่าอย่าคิดว่าเกาหลีเหนือจะได้เป็นประชาธิปไตยหรือรวมชาติยากมากระบบนี้ฝังรากลึกมากเกินกว่าจะขุดราก มาได้อีกหากคิมจองอึนตายจริงก็เป็นการเริ่มต้นศึกชิง ผู้หญิงน้องสาวสายเรื่องตรงใกล้ชิดกองทัพหรือภรรยามีทายาทสามคนก็ยังเล็กเกินกว่าจะเป็นผู้นำนะครับ อันนี้ยี่สิบสองนาทีที่แล้วครับสื่อฮ่องกงและหน่วยข่าวกรองสหรัฐรายงานคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือวัยสามสิบหกเสียชีวิตแล้ว หลังจากหายไปหลายวันก่อนหน้า ซี เอ็น เอ็น รายงาน แหล่งข่าวสหรัฐคิมป่วยหนักผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจเมื่อ สิบสอง เมษายนขณะที่ผู้คนโพสต์ Twitter อาจจะเป็น ไปได้ว่าเสียชีวิตนะครับ มาดูไทยรัฐนิดนึงครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ลือสะพัดคิมจองอึนตายหรือว่านอนเป็นผัก หลังผ่าตัดหัวใจเนี่ยฮะ อ่านี่เราก็ดูไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็ดูไปแล้วอ่ะทีนี้เรามา ด้วยความที่เป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่ง แฮชแท็กอันดับหนึ่ง คุณชัยสันบอกว่าแหล่งข่าวสหรัฐบอกว่าคิม อาจถึงแก่อสัญกรรมเนื่องจากรถไฟฟ้าส่วนตัวของเขาไม่มีการเคลื่อนไหว ประกอบกับภาพถ่ายทำดาวเทียมไม่มีข้อมูลด้านการบิน ที่มีอันนี้อ้างจากนิวยอร์กไทม์นะฮะ สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เมื่อกี้มี The Standard นะ สักนิดหนึ่งฮะ ยี่สิบ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ฮะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ บอก เอ่อ breaking news สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าหน่วยงานสหรัฐเผย คิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือมีอาการทรุดหนักหลังเข้าผ่าตัดเกี่ยวกับโรคหัวใจเมื่อต้นช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับ สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วครับ สื่ออเมริกาเริ่มลงข่าวคิมจองอึนเสียชีวิต หรือไม่ก็นอนเป็นเจ้าชายนิทราหลังผ่าตัดที่แสบก็คือทรัมป์บอกว่าผมขอให้เขาโชคดีเพราะรายงานทางการแพทย์บอกว่าย่ำแย่ไม่มีใคร ยืนยันได้ตอนที่เซนออกข่าวผมไม่ได้เครดิตเท่าไหร่หรอก อันนี้บอกนะครับ บอกว่าผู้นำตระกูลคิมมัก เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจย้อนไปถึงรุ่นพ่อประธานาธิบดีคิมจองอึนเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเช่นกันนิสัยชอบ ดื่มสูบบุหรี่และอ้วนเขางดปรากฏตัวหลายปีจนเกิดข่าวลือทางการเกาหลีเหนือประกาศ ว่าเขาเสียชีวิตในสามปีถัดมานะครับ มาดูแบบล่าสุดกันหน่อยดีกว่านะครับ มาดูแบบล่าสุดครับล่าสุด รูปนี้คือรูปนัก น่ารักมาก อันนี้ คิมยังไม่ตายสื่อเกาหลีใต้เผยยังเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศครับ คิมจองอึนหน้าเหมือนสรยุทธ์นะ อันนี้สิบสี่นาทีที่แล้ว สิบสี่นาทีที่แล้ว Media Report say News Korean Dictator Kim Jong-un dead อันนี้สื่อในเท็กซัสนู่นนะครับบอกว่าเสียชีวิต ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ สิบหกนาทีที่แล้ว ก็ เป็นอันว่า อ่ะถ้าดูยอดนิยมอีกทีฮะ ก็เป็นข่าวลือนะครับเป็นข่าวลือยังไม่มีแหล่งข่าวชัดเจน ว่าคิม ถึงแก่อสัญกรรมหรือเปล่านะครับขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ที่ทำคำวิเศษนะครับบันทึกไว้ครับอาทิตย์ยี่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ